สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำแซลมอนและก็กุ้งอบวุ้นเส้น สูตรของคนพลัดถิ่นนะคะ Hello everybody. Today I'm going to make salmon and shrimp pot with vermicelli noodle. So first thing I need vermicelli noodle. I soak it in water to soften it. ก็ขั้นแรกเลยนะคะ เตรียมแช่วุ้นเส้นไว้ก่อนเลยค่ะ พอเส้นมันนิ่มก็เทน้ำออกเลยนะคะ When the noodle is soft, I rinse off the water. Then add a boiling hot water to soak it in for 10 or 15 minutes. แล้วก็เติมน้ำเดือดลงไปนะคะ จะแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที สิ่งที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีปลาแซลมอน มีเบคอนแบบหนา แล้วก็มีกุ้ง My protein for today is salmon, applewood smoked thick sliced bacon, and shrimps. The spices and seasoning will be ginger root, garlic, and cilantro stem because I cannot find any cilantro root. Black sweet sauce, soy sauce, sesame seed oil, and black pepper. เครื่องปรุงนะคะก็จะมีขิง มีกระเทียม มีต้นผักชีเพราะว่าหารากผักชีไม่ได้ ซีอิ๊วดำหวาน ซอสปรุงรส น้ำมันงา แล้วก็พริกไทยดำค่ะ ตอนนี้วุ้นเส้นก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะรินน้ำออกแล้วก็ล้างด้วยน้ำเย็นจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อน My vermicelli noodle is ready, so I rinse off the hot water. And then I will rinse it off with cold water. That way the noodle will not stick together in the big chunk. Then I'll just put it aside for now. แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ Heat up the pan and add one slice of my bacon. I use the bacon for the grease, that way I can cook my salmon.
ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาเบคอนแผ่นหนึ่งลงไปก่อน เพื่อที่เราจะได้เอาน้ำมันออกมาจากเบคอนนะคะ จะใช้ในการปรุงปลาแซลมอน มันจะได้ไม่ติดกระทะ คือจริงๆกระทะมันคงไม่ติดอะค่ะ เพราะว่ามันกระทะเนี้ยมันเป็นกระทะหินอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ก็คือมันเหมือนกระทะเคลือบอะค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แบบเทฟลอน Add the salmon. I'm going to cook salmon first by doing pan grilled my salmon. ก็คืออันนี้จะใช้เขาเรียกว่าเป็นการย่างปลาแซลมอนในกระทะนะคะ I will keep checking and flipping it, that way it's thoroughly cooked before it be too burnt. ก็จะพยายามเช็คแล้วก็กลับด้านเรื่อยๆนะคะ มันจะได้ไม่มีด้านไหนที่มันไหม้เกินไป แล้วก็มันจะได้สุกแบบทั่วถึง Add my shrimps. เอากุ้งลงไปย่างด้วยนะคะ I'm doing pan grilled shrimp and salmon. ก็คือทำย่างกุ้งในกระทะเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ย่างกุ้งในพม่านะคะ อันนี้ย่างกุ้งในกระทะที่แคลิฟอร์เนีย ที่ใช้เบคอนแทนหมูสามชั้นนะคะ เพราะว่าชอบกลิ่นของเบคอนนะคะ ชอบกลิ่นหอมๆที่ออกมาจากเบคอน แล้วก็เวลาเราใช้เบคอนใส่ในอาหารเนี่ย มันจะได้กลิ่นหอมแล้วก็มันอร่อยอ่ะ คือเป็นคนที่ชอบทานเบคอน Usually in this dish, people use pork belly, but I use bacon because I love bacon. And this applewood smoked bacon, it smells so good. I like the aroma. So I use the bacon. Not only I can get the grease out of it to pan grill my salmon and shrimps, I also use it for the aroma and also the taste from the bacon. I just love bacon, and this thick sliced bacon is just perfect choices for me. I'm going to keep flipping and cooking my salmon and the shrimps until they turn gold, beautiful gold, the way I like.
ก็จะกลับด้านนะคะ ปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งคือจะพยายามกลับด้านแล้วก็ปิดฝาคือมันจะได้ cook มันจะได้ cook ว่ากันว่า <laughs> มันจะได้สุกอย่างทั่วถึงนะคะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สีเหลืองทองอร่ามอย่างที่ต้องการ คือเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบว่าย่างๆอะไรเงี้ยค่ะ กุ้งได้ที่แล้ว My shrimps are good, so I'll take them out and put them aside for now. ตักกุ้งออกก่อนนะคะ แล้วก็มาปิ้งปลาแซลมอนกันต่อ So I'll keep cooking my salmon until it's really cooked and well done. ปิ้นวับปิ้นวับสงสัยปลาแซลมอนตอนนี้วินวินมองมองละปลาเนี่ย ปีนดูหลาย สวยงามสมใจแล้วนะคะ สุกแล้ว My salmon looks so beautiful right now. It's well cooked. So I'm gonna take it out and put it aside with the shrimps. เอาออกไปวางไว้กับกุ้งก่อน Now add the rest of my bacon. ใส่เบคอนที่เหลือลงไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาน้ำมันออกมาผัดเครื่องแล้วค่ะตอนนี้ I will use the oil that come out from the bacon to stir fry my spices and seasoning. That way I get the aroma of the bacon. เราก็จะได้กลิ่นหอมของเบคอนด้วยนะคะ พอได้ที่แล้วก็ใส่กระเทียม ขิง แล้วก็ต้นผักชีลงไปนะคะ My bacon is well crispy now. So I add ginger root, garlic, and cilantro stem and add black pepper. แล้วก็ใส่พริกไทยดำลงไปนะคะ อันนี้คือใช้แบบป่นนะคะ ไม่ได้ใส่แบบเม็ด Add as much pepper as you like. You add more, it smell better, but it could be spicy for you. ใส่ตามชอบเลยนะคะ พริกไทยจะได้หอมๆ ได้ที่แล้วก็ตักเอาเบคอนออกเลยนะคะ My bacon is ready and all the spices smell so good right now, so I take out the bacon. Add soy sauce แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วดำหวาน black sweet sauce น้ำมันงานะคะ sesame seed oil. I took the bacon out before I add all the seasoning because I want my bacon to stay crispy. Add vermicelli noodle to stir fry in it. แล้วก็ใส่วุ้นเส้นของเราลงไปผัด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 นะคะ Stir the noodle to be well mixed with all the seasoning. ผัดจนทั่วแล้วก็เอาเบคอนเอ้ยไม่ใช่สิคะ เอาปลาแซลมอนของเราใส่ลงไป And then add the salmon shrimps and bacon. ใส่คือทุกอย่างลงไปเลยค่ะ กุ้ง แซลมอน แล้วก็แผ่นเบคอนของเราด้วย Turn the stove to low. เปิดไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้ Then close the lid. แล้วก็ปิดฝา แล้วก็อบต่ออีกนิดนึงนะคะ Leave it to cook for a little bit. ใส่หัวหอมลงไป เพราะว่าตรงหัวหอมเนี่ยมันจะสุกยากกว่าส่วนใบ I don't need to leave it to cook for much longer because my noodle is already cooked from soaking in the hot water. คือไม่ต้องอบนานนะคะ เพราะว่าวุ้นเส้นเราอ่ะมันเหมือนกับมันเกือบเกือบสุกแล้วตั้งแต่ตอนที่เราแช่ในน้ำร้อนนะคะ ก็ปิดเตานะคะ แล้วก็ใส่ผักชีแล้วก็ต้นหอมลงไป So I turn my stove off and then I add the chopped cilantro and onion. I just close the lid and leave it on the stove because the surface of my stove is still hot. And then let's try and see how it tastes like. ก็ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะเตามันร้อนอยู่แล้วหลังจากนั้นก็มาลองชิมดูเลยค่ะ If it's good for you, then it's done, ready. ก็ถ้าได้ที่แล้วก็คือเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ หอมมาก Now it's ready. Let's go dig in. ไปทานกันเลยค่ะ มาค่ะ มาลองชิมกันดูนิดนึง ให้ดูว่าอันนี้คือทานได้ไม่มีพิษ <laughs> I'm just gonna test and show you guys that this is not poisonous. It's edible. <laughs> I have to say, the aroma is, oh my gosh, out of this world. It smells so good. The aroma of the ginger, of the garlic, pepper, and also the aroma from these pan grilled shrimp and salmon. My gosh. And of course, we have to give credit to this. Bacon make everything yummy. For real. จะชิมวุ้นเส้นให้ดูนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่นขิงกระเทียมแล้วก็พริกไทย แล้วมันก็แบบมีน้ำมันงา คือมันแบบบอกไม่ถูกอะหอม Guys, if you never try this, you have to try. This is to die for. And I'm not even saying it because I'm the one who make it, okay? But yeah, it's make it taste better because I'm the one who make it. For me. <laughs> For me. ไม่ได้ชมตัวเองนะคะ อร่อยจริงๆ แต่คือจริงๆ คือแบบว่า เพราะว่าตัวเองทำ คือมันจะแบบว่ามีความอร่อยเพิ่ม อาจจะลองปลาให้ดูนิดนึง Oh, look at that salmon salmon. Oh, goodness. เห็นเนื้อปลาแซลมอนไหมคะ ลองดูลองดู Oh my god. อร่อยมากอ่ะ So juicy, the aroma and all the taste. You know, salmon, you don't really have to add that much of seasoning into it because the salmon itself, it tastes so good. And also when you, hold on, let me show you this. เดี๋ยวนะคะ คือปลาแซลมอนในเนื้อมันจะอร่อยอยู่แล้วค่ะ จริงๆ คือเราไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย พอเราอบอย่างเงี้ยมันจะหอมๆ มันจะมีกลิ่นหอมแบบของแซลมอน เอ้ยไม่ใช่ของเบคอนเข้าไปด้วย มันจะทำให้เหมือนกับมันยิ่งแบบว่าอร่อยขึ้นไปอีก หอมขึ้นไปอีก โอ้ย คือไม่อยากจะหยิบชิ้นใหญ่ เผื่อไว้ อร่อยมาก อูมามิ So good. I'm gonna go have dinner now. Thank you so much for watching. Please don't forget to click like, share and subscribe. Thank you so much, so much for watching. ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาชม ขอบคุณมากเลยทุกๆการสนับสนุนตลอดที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆช่องนี้จะได้เติบโตกับคนอื่นเขาด้วย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ Bye. See ya.